นี่นะ
นี่ล้านอ๋อ
อืมนี่นะ
เอาไม่
เออเลย
ล้านนี่ล้าน นี่นาค่ะ หาย
มา มา
ลง
มากินของร้อยกับหนาล้านกันค่ะ
วันนี้กินกันแล้วแหละ
อืม
หนุ่ม
วันขนมจีนจากขวดไทยๆนี่
อืมเส้นนุ่มๆเหนียวเหนียวนึบนึบ
เส้นแบบ เหนียวมากเลยอะทำได้กี่สูตร
สองสูตร
ก็คือทำเป็นน้ำแกงปลากับน้ำแกงใส่ทีวันนี้เราทำแบบน้ำแกงใส่ทีให้เลยค่ะ
อืม
นี่
อืม
รัดมันข้นนะข้นมาก
โอ้ยเหลวหอม
แล้วก็ตอมีตอ
ต่อต่อ
เอาตอนเล่แย่แค่ในเท่า
ต่อ ต่อ
แย่วันหน่วยตาตัวเรา
ต่อใหญ่ว่าหน่วยตาชานแล้ว
คนเดียวง่ายๆนี่
อืม
เก็บได้ตั้งหกสิบวัน
อืม
หกสิบวันมัน
อืม อืม เมื่อได้ที่กินนมจีนต้องเกล็ดต่ออืม
นี่ น้ำพริกกากหมู
ไอ้ยาของตำเกล็ดนมจีน
อะไรก็เกล็ดแล้ว
อืม
นี่ไม่ใช่ผักก็เกล็ดได้กันเด้อ
เกล็ดเดินนะ
งูตัวเล็กอะไรแล้วหัวคลอก
บอกคลอก แล้ว
มะม่วงหิมพา
แล้วบ้านเราก็เหยียกบอกคลอกแล้วค่อยเหยียกมามองที่มาบ้านก็เหยียกแต่ตัวเอง
นต์ เอางี้เหรอนี่
ฉันเล็ก
หืม
อืมอร่อยจริงเวะ
หืม นี่ทำเอง
อืม
ทำเองแบบ
ของครัวไทยๆนะคะ
ห้านาทีได้กิน
อืม
ห้านาทีพอวันน้ำเดือดเทน้ำแกง ใส่น้ำใส่น้ำที
อืม
ได้กินแล้วน้ำจีน
โอ้ยนมจีนขูกับตอเว้ยเกล็ดกันเข้าไป
หืม
อืม
หืม
น้ำพริกกากหมู ชิ้นใหญ่ กรอบ
ได้เรื่องค่ะ
มันยังไม่มากกินลูกเดียว
วันนี้มีผักได้มั้ง
อ๋อนี่ ไปนี่ ผักเล็ดก็มี หยดอย่าหลวง
อ๋อเยอะไอ้ยัง
อืม
ชอบเม็ดว่าครกค่ะ
อืม อร่อยจริงเว้ยน้ำพริกกากหมู
ต่อต่อหืม
อร่อยนะจริง ทีนี้บายหมด
อยู่ผัก
ไม่ต้องไปกินร้าน
ไม่ต้องมากินถึงตาย อยู่ในก็กินได้
อยู่ไหนก็กินได้
หืม
นมจีน
ต่อ มันเข้าหนังครกเลยอ่ะ
เพราะว่า
นอโตนี่ต้องมันมันเข้าหนังครกแบบ
เป็นนมจีน นี่กินกันต่อ
หืม
แต่ ไป โอ้เล็ดเล็ดบักเอฟใหญ่โตใหญ่โต วัด
แต่กากหมูนี่ร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
กากหมูนี่วัยรุ่นชอบเลยอ่ะ
กากหมูนี่นะกินเม็ด
หืม
อืม ได้เราปักเล็ดมาเลยเด้อ ของเช้าไป แมว
แมว กินหนังนุ่ยไหม
น้อยเลย น้ำพริกกาก
หมู
อืม
ให้มันได้แรงเนาะ
อืมร้อย
นี่ขนาดเป็นคนไม่กินเผ็ดนะแต่ว่ามันเป็นรสชาติเผ็ดที่แบบได้แรงนั้น
ร้อย อืม
ต่อยเผ็ดก็กินนั่น
นี่
เด็กห่อเด็กไรนี่ จิวๆเลย
ให้สมมติว่า
แค่แค่เปิดเปิดแก๊สเป็นตั้งน้ำไม่เดือดเป็นก็คือได้กินแค่นั้นเลย
เด็ก เออใส่ใบกรูดใส่ให้พร้อมเจ็ด ซื้อแต่น้ำทีใช่ไหม
อืม
ซื้ออืม
อืม
อืม
เอ๊ะ นาเลย
ขนมจีนเหนียวนึบเลยนะเส้นเล็ก
ต้นหวะ ต้นหวะ มันเส้นนมนมจีนสดเลยนะ
เมื่อเลยฉันนำจิตรอยว่า
นี่แหละ
นี่ที่ยู่ไม่ยอมตายเองเพราะว่ายู่เผื่อไว้กินต่อ ไว้เกล็ดต่อ
อืมชีวิตนี้เกิดมาเพื่อ
เผื่อต่อกับลูกเหนียงอ่อน ผักแหวนผักแหวนนี่อืม
พักเวน ออกพักเออ
ไม่ไม่เคย สามห้ากลับหลังหัน กลับเอาเองนะ
อืมยับอยู่ไซแล้ว
อย่าไปปล้ำกับจันตุขามคบ
อ๋อ
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวเออเดี๋ยว
แม่จ้าตุก
เออเดี๋ยวของข้าง
จ้าตุก นี่โจยที่จ้าตุกคำหนุนนี่นี่โจยดิ
ของทุกเลขมาแล้ว
อืมอันฉันว่าหนูนะ
แล้วนี่เราสมมติว่าไงกิน โอ้ยถูกวัวครกอย่างเสียนี่นะมั้งดิวัวครกนั้น อืม ซื้อมาจากปุ๊ก ซื้อมาจากปุ๊ก
ปุกหนึ่งไม่พอ
กินวันเดียว
กินแล้วไม่อยากแบ่งใคร
ไปต้มมันก็
อืม
อืมพูดไปพูดมานมจีนนี่
อื ม แล้ว
นมจีนนี่นี่เราไม่ใช่ต้องต้องไปหาซื้อตามร้านเลยนะ
อืม
ต่อไปนี้นี่หมอร้อยนี่นมจีนนี่
แล้ว เม็ดม่วงเพ่
นมจีนนี่หมอร้อยนอนไม่ขึ้น
แต่นี่
เชื่อไหม
ตุ๊กแกไปดูนะ
อืม อืม จีนนี่ ชอบชอบน้ำแกงที แต่บางเวลาชอบน้ำชอบน้ำแกงปลา
ทำได้ในถุงเดียว
นะ
จบทีแค่ไหนทีแค่นั้นไม่ยากเลย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แต่ต้นอยากได้น้ำยาปลา
ในทุ่งเดียวนี้
ใครไม่กินน้ำตี
ทำได้ทำได้สองสอง
สองตูดอืม
น้ำแกง น้ำ
น้ำแกงปลา
น้ำแกงปลากับน้ำแกงที
มัน
ถ้าว่า
ชิ้นใหญ่นะไม่ใช่ว่าเป็นพงนะ
แบบกูจะว่า
หมูมัน ไม่ใช่หมูพงนะ
นี่หอมเจียวเทียมเจียว
อืม
อืมร้อยบาท
ซึ่ง เม็ดม่วงก็ไม่เอามาเป็นพงนะ
อืม
มาเป็นเล็ดนะ เล็ด
โอ้กินกินเยอะตัว
ยับแรงเหมือนต้นเลยนี่
กินจานแล้วยังกอง
มันต้น ปัดแก้มแดงดีจังไง
คน
หืม
ใช่อ่า
เวนเร่กับเวนเร่
อันนี้
อย่าลืมนะคะ ฝาก ครัวไทยและไทยทูยูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ช่องทางครัวไทยและไทยทูยูนะคะ
อืม
ไปแล้วค่ะ แล้วเราต้องเราต้องทำมันนี่ก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
รักจุงเบย
โอ้
ไม่ได้ถือสินค้า
อืม
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ